พาทำเมนูกะเพราเต้าหู้ไข่ทอดกรอบครับ เด้งๆรสเข้มข้นครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากนำเต้าหู้ไข่มาแกะแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆก่อนนะครับ แล้วก็นำไปลงในแป้งทอดกรอบนะครับ ที่อยู่ในกล่องนะ แล้วก็โรยแป้งทอดกรอบลงไปอีก คราวนี้ปิดฝากล่องเลยครับ แล้วก็เช็คเช็คเช็คเลยครับเขย่าเขย่า ทุกๆมุมเลยนะครับ เดี๋ยวแป้งทอดกรอบเขาจะไปเกาะ ทั่วอยู่ที่ เต้าหู้ไข่ของเราครับ นี่แหละครับ ง่ายไหมครับ และคราวนี้ก็เอาลงไปทอดได้เลยครับ ใช้น้ำมันท่วมๆเลยนะ เราจะทอดจนกว่าจะกรอบตามที่ต้องการได้เลย ในส่วนของวัตถุดิบไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ ผมได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ สะดวกกันเลยอ่ะทอดเสร็จแล้วก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เป็นไงข้างนอกกรอบข้างในเด้งๆนะ อ่ะคราวนี้ตั้งกระทะใหม่อีกทีหนึ่งใส่น้ำมันลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมทุบๆนะครับ ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับลงไปครับ ผัดหมูสับของเราให้สุกให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ หรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ลงไปให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกครับ แล้วก็ผัดต่อเลยครับ ให้หมูสับของเราสุก 100% เลย เริ่มปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมก่อนเลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา หยอดไปข้างๆกระทะนะครับกลิ่นเขาจะได้ มีกลิ่นไหม้หอมขึ้นมาครับ คราวนี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำตัดให้สีสันเขามีความน่ากินขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ ใส่เต้าหู้ทอดของเราลงไปได้เลยครับ เต้าหู้ไข่ทอดกรอบของเรานะครับ แล้วก็ผัดเล็กน้อยก็พอครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยครับ ตามด้วยพริกไทยป่นไปอีกเล็กน้อยครับ เพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาครับ แล้วก็เริ่มผัดให้ใบกะเพราของเราโดนความร้อนให้ทั่วนะครับ ขึ้นไปเขาจะได้ไม่ดำครับ เป็นเมนูกะเพราแปลกๆนะครับ เอามา ให้ชิมกันนะครับ มีความเด้งดึงนะครับ แล้วก็มีโปรตีนสูงอีกต่างหากนะครับ ได้ไข่ดาวอีกสักฟองนะครับ ราดโปะลงไปบนข้าว ข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็มี น้ำปลาพริกอีกสักเล็กน้อยแม่ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ